เบิ่งครับเบิ่ง อันอ่าดูครับบรรยากาศของโคกหนองนาของเสี่ย ปรีชาร็อคแอนด์ลาว กาเกาะนี่กระเทียดได้ครับนี่ เดี๋ยวอาจารย์ติงต้องสิเฮ็ดไอ้ เฮ็ดรอยเฮ็ดอิหยังก็คือเอิ้นสะพานโค้งเนาะสะพานโค้งไปเฮ็ดรีสอร์ทกลางกลางเกาะ ว่าพี่น้องมาเยี่ยมมาชมได้ก็พุ่นละ นั่งอยู่กลางเกาะเลยข้างๆนี่สิ เลี้ยงปลาว่าซั่นเลี้ยงปลา อืมถ้าพี่น้องมาเยี่ยมมาหาก็สิ พอได้ต้มได้แกงให้กินตัวว่าซั่น โครงการเพิ่นเสียปีซ่าเฮาแล้วมื้อนี้ละ เฒ่าแล้วขึ้นมันก็โอดโอย
จันจันก็โมใต้น้ำหอม